วันนี้ทีมงานไทยไม่ทนได้รับรางวัล ทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติและสังคม ตอนนี้คุณอานนท์ก็ขึ้นไปรับรางวัลกันอยู่นะครับ
ขอบคุณครับท่านที่สองครับ ท่านมีฉายาว่าเต้อาชีวะ คงเคยได้ยินกันดีนะครับในรางวัลสาขานี้แหละผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติยอดเยี่ยมคุณอัครวุฒิไกรศรีสมบัติครับเต้อาชีวะครับ ดนตรีก็จะเปิดคลอไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับ อีกท่านหนึ่งอาชีวะเหมือนกัน มาสายเดียวกันเลยครับคุณเต้นะฮะ ฉายาท่านคือเนตอาชีวะพ่อกูวิษณุกรรมคุณธนเดชตุลยลักษณะครับสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติยอดเยี่ยมครับ ส่วนอาชีวะที่เราเคยเห็นยกพวกตีกันนั้นนะถือว่าเป็นอาชีวะที่ไม่ดีนี่อาชีวะดีๆมีให้เห็นเยอะเลยครับเป็นตัวอย่าง อยากให้เป็นตัวอย่างที่ขับเคลื่อนให้กับน้องๆที่อาชีวะทั้งหลายแหล่เหล่านั้นด้วยนะครับต่อไปครับฉายาโก้ทยากรครับทำเพื่อเธอประเทศไทยคุณธนัทเดชบุญภักดีครับ สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติยอดเยี่ยมครับ ได้รับพญาครุฑไปพญาครุฑนี่เป็นที่ทราบดีครับว่าเป็นเครื่องหมายของแผ่นดินด้วยนะเพราะฉะนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ครับ ท่านที่ได้รับรางวัลนี้ไปแน่นอนครับเตือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นสิ่งที่เตือนตัวเองตลอดเวลาต้องทำดีให้กับแผ่นดินก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นเพราะว่าเป็นสื่อมวลชนทั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจนรุ่นคุณหลานเลยนะมารวมกันวันนี้นะฮะ ซึ่งโอกาสที่จะมารวมกันได้ทุกยุคทุกรุ่นเนี่ยยากมากนะครับ ต่อไปครับท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
แล้วรับรางวัลเสร็จแล้ววันนี้ยังที่จะทำต่อไหมครับ หรือรับรางวัลแล้วหยุดเลย
ก็ยังทำต่อครับยังทำต่ออย่างต่อเนื่องแล้วก็จะดุดัน
ทำต่อนะฮะ ครับ
มากกว่าเดิมครับจากแต่ก่อนอาจจะ น้อยลงแต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มเติม
จะเพิ่มขึ้น
ให้มันใหญ่ขึ้น
นะฮะแต่ทีมไทยไม่ทนเนี่ย ผมได้ข่าวมาว่ามีทั้งคนชื่นชอบและคนที่ไม่ชอบนะ มันเป็นสองฝ่ายนะฮะคนที่ชื่นชอบก็คือ
กับ
น่าจะเป็นพวกไหนฮะที่ชื่นชอบคุณที่คุณ
ก็คนที่เสียผลประโยชน์คนที่เสียผลประโยชน์จากต่างด้าว
ได้ข่าว เสียผลประโยชน์คือ เสียผลประโยชน์นี่คือไม่ชอบใช่ไหม
คือคนที่เสียผลประโยชน์จากต่างด้าวแย่งอาชีพเนี่ยเขาจะชอบเรา
อ๋อ ชอบเรา
นะฮะแต่ถ้าไอ้คนที่เสียผลประโยชน์จากการค้าแรงงานอะไรพวกนี้เขาจะไม่ชอบเรา
ก็มีอยู่สองฝ่ายนะ
นั่นก็คือพวกนายทุนพวกผู้มีอิทธิพล
ครับ
ก็เราก็พร้อมนะฮะพร้อมไม่มีใครไม่พร้อม
แล้วรางวัลนี้ที่คุณได้รับเนี่ยใครเขาติดต่อยังไงครับ
ยังไง
รางวัลที่ได้รับเนี่ย
4-5 ปีที่แล้ว
จากรายการเราดาวาไรตี้ใช่ไหมติดต่อไปใช่ไหมเขาเห็นความดีความงามที่พวกคุณทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคผมก็เห็นด้วยนะผมในนามที่ว่า เป็นคนแนะนำรางวัลนี้ให้กับพวกคุณน่ะคือผ่านมาทางผมนี่แหละผมก็เห็นด้วยก็เลยนำรางวัลนี้มาให้กับหลานของคุณเองหรือลูกหลานของพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วไปนะครับ อย่างคุณสายันเนี่ยก็มองเห็นเหมือนกันว่าเฮ้ยพวกคุณทำจริงเว้ยทั้งเสี่ยงทั้งอันตรายทั้ง ไม่ได้อะไรเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผลประโยชน์มันไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าน้ำมันผมก็เห็นว่าออกกันเองใช่ไหมครับ
ใช่
ทีเนี้ยเราก็มองว่าเฮ้ยสมควรได้รับรางวัลอย่างนี้ใช่ไหมคุณสายันนะฮะก็เป็นรางวัลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศนะคำว่าดีเด่นในสุดยอดโอเคครับอยากจะฝากอะไรให้พี่น้องอีกสักนิดนึง
ผมขอฝากในส่วนของผมครับคือ ในสิ่งที่เราทำมันคือชีวิตจริงนะครับชีวิตจริงแล้วคนเราเกิดมามีชีวิตเดียว นะครับชีวิตจริงเนี่ยเกิดมาแล้วตายแน่นอน ถ้าเกิดปัญหาอะไรหรืออะไรเกิดขึ้นเราต้องพร้อมรับในสิ่งที่เราทำผมบอกได้เลยว่าเรามาอยู่จุดนี้ความเสี่ยงมีไหมมีแต่เรากลัวไหมเราไม่ได้กลัวเรามองถึงอนาคตของลูกหลานเราในอนาคตข้างหน้า ว่าลูกหลานเราจะอยู่อย่างไรการแทรกซึมทางประชากรมันเป็นอย่างไรวันนี้เราออกมาขึ้นสู้เราก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รู้และเข้าใจในเป้าหมายของเราว่าเราต้องการ หวงและทวงคืน ความเป็นสิทธิของคนไทยอย่างแท้จริง
ก็ต้องขอขอบคุณก็ต้องอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะ คนไทยทุกคนอยากจะขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยว่าพวกเราออกมาต่อคนไทยทั้งประเทศนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับรักษาผลประโยชน์ของสิทธิของคนไทยต่างๆนะครับไม่เสีย สิทธิให้กับทางต่างด้าวครับทางสื่อต่างด้าวนะก็วันนี้ก็ดีใจนะครับที่สังคมมองเห็นนะครับ ในการที่พวกเราทำความดีนะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เรามอบรางวัลให้เราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีในครั้งนี้ครับ ก็อยากจะขอให้ ทุกท่านนะฮะที่ทำความดีและยังไม่ได้รับรางวัลนะอย่าเพิ่งท้อฮะทำความดีไปสักวันหนึ่งครับสังคมก็จะมองเห็นสิ่งที่พวกเราทำ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ในรายการ เสียงขอชื่นชมและขอตบมือให้คุณทั้งสองคนและทีมงานของคุณครับ อยู่ดีๆก็ให้กูมาเป็นพิธีกรทั้งนั้น
เคยเป็นอยู่แล้วนี่แหม
ท่านผู้กำกับครับ ผู้กำกับเลยอ่ะ
เคยเป็นอยู่แล้ว
สุดยอดเลยครับ
ผมก็เป็นของผม
อ๋อเหรอ ครับ แล้วผมจะรู้สึกยังไง
เดี๋ยวบอกให้
ไม่ใช่
เต้นติ๊กติ๊กเลยใจเต้นติ๊กติ๊ก
เสียงเพราะเสียงเพราะเสียงเพราะ
เหรอ